กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ไปส่งข้าวให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ตลาดเกษตรอินทรีย์อตกสาขาจตุจักรเนาะไปส่งที่บริษัทอินเตอร์เอ็กเพรสค่ะ เป็นเจ้าประจำที่แม่ประวานนะไปส่งเป็นประจำเลย คือบริษัทนี้ น้องๆเขาอัธยาศัยดีแล้วก็น่ารักด้วยเป็นกันเอง แล้วก็เวลาเราขาดเหลืออะไรหรือว่าน้ำหนักกล่องนี้ค่ะมันเกินจำนวน อย่างข้าวแม่ประวานก็ชั่งเกิน1กิโลอยู่แล้วเนาะมันก็จะมีเศษๆไปน่ะเขาก็จะมีคิดเศษที่เกินไปนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าประทับใจคือถ้าไปที่อื่นเนี่ยถ้าเกินไป นิดๆหน่อยๆเขาก็คิดเป็นอีก rate หนึ่งไปแล้วทั้งที่แบบแม่ประวานก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะคะว่าข้าว5กิโลราคาเท่านี้เท่านี้แต่พอเวลาเราไปส่งละลูกค้าก็ต้องจ่ายค่าส่งเพิ่มมันทำให้แม่ประวานต้องมาคอยแก้ปัญหาตลอดนะคะทุกคนแม่ประวานก็เลยเลือกขนส่งอินเตอร์เอ็กเพรสที่อตกสาขาจตุจักรจ้ะคือเขาน่ารักเขาอารมณ์อร่วยแล้วก็ยวนยวนเนี่ยกับลูกค้าแม่ประวานก็เป็นลูกค้าเขามาหลายปีแล้วแล้วกลับมานะทุกคนเนี่ยที่ไปอุดหนุนนะคะร้านเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่เราอยู่ด้วยกันมา 4-5 ปีละที่ตลาดเกษตรอินทรีย์นะเขาก็ขายไข่เจียวด้วยแล้วก็ไข่เจียวเขาที่พิเศษนะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะว่าพิเศษยังไงเนาะ <laughs> ทุกคนไข่เจียวนะไข่เจียวร้านนี้นะคะเป็นร้านของคุณพานะคะเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันที่อตกจตุจักรเนาะ เขาก็จะขายไข่ eggorganic ค่ะนี่ค่ะส่วนผสมในนี้นะคะใน EP ที่แล้วนะแม่ประวานถ่ายให้ดูแล้วนะว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็แถมซอสแม่ประวานมาด้วยนี่ค่ะทุกคนมากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามากินไข่เจียวด้วยกันได้แล้วแม่ประวานจะใส่ซอส มะเขือเทศลงไปเลยนะจ๊ะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลย ขออนุญาตนะคะขออนุญาตกินขี้โพด้วยค่ะมื้อนี้ กินขี้โพ คือจะกินแต่กับนะ จะกินแต่กับสิบ่กินเขาด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ แม่ประวานสิขอกินแต่ไข่ด้วยค่ะ จะขอกินแต่ไข่เจียวค่ะทุกคนกินแซ่บๆไปเลยอ่ะ ดูซิดูซิ น่าทานไหมคะทุกคนเนี่ยน่าทานไหมนี่ กินเลยกินเลย น้ำลายไหล อันนี้คือ วันนี้ออเดอร์แม่ประวานเยอะนะคะก็เลยแบบว่า กินข้าวเช้าเนี่ย จนจะเที่ยงแล้วนะ11 โมงอ่ะกินเลยค่ะทุกคน อร่อย เคี้ยวไปโดนพริกก็จะเผ็ดนิดๆนะคะทุกคน แล้วก็ไปเจอเห็ดออรินจิ ไปเจอชะอมนะ เจอหอมหัวแดงหอมแดง <laughs> ไม่ใช่หอมหัวแดงเจอหอมแดง แล้วก็เวลาเราเคี้ยวไปเจอ ต้นหอมเนาะ ต้นหอมญี่ปุ่นด้วย ในนี้จะมีทั้งหอมแดงมีผักพริกหยวกนะคะพริกหวานนะพริกขี้หนูโอ้สารพัดผักเลย แล้วก็มีมะระจีนด้วยมะระจีนด้วยแม่ประวานชื่นชอบมาก มันไม่ได้ขมมากนะมะระจีนทุกคนมันจะมีความขมนิดๆเนี่ย มันไม่เลี่ยนด้วย และกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นคาว แม่ประวานนะ กินแต่อาหารออร์แกนิกมา5 ปีเนี่ย เวลาไปเจอไปสั่งไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวนะ ตามร้านค้าทั่วไปที่เขาไม่ได้ใช้ข้าวไม่ได้ใช้ไข่ออร์แกนิกนะ แม่วานกินไม่ลงจริงๆทุกคน กินไม่ลงมันคาวเกินจ้ะเนาะอันนี้อร่อย อร่อยถูกใจ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะ เนี่ยทั้งหมดนี้ทุกคนเนี่ย35 บาท35 บาท ไปหาซื้อได้หากินได้ที่ตลาดเกษตรอินทรีย์อตก.จตุจักรนะคะแม่วานเชียร์ก็อยู่ว่า ส่งฟู้ดแพนด้าเลย ส่งฟู้ดแพนด้าเลย <laughs> จะได้สั่งมากินที่เตาปูนเนาะ งานเราเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนงานเราเยอะขึ้นงานแม่ปวานเองก็เยอะขึ้นแม่ปวานก็สรรหาอาหารดีๆให้ตัวเองกินนะ บำรุงตัวเองบ้าง อร่อย ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ที่มาอยู่กินเพื่อนกันนะ มาอยู่กินเป็นเพื่อนกันขอบคุณขอบคุณค่ะ แม่ปวานรู้แล้วว่า ช่องนี้แม่ปวานจะนำเรื่องอะไร เรื่อง สบายสบายสบายสไตล์แม่ประวานนี่แหละ ไม่ได้เจาะจงเป็นเรื่อง TikTok หรือว่าเรื่องข้าวอินทรีย์อย่างเดียวเนาะมันจะเป็น สิ่งที่แม่ประวานทำในชีวิตประจำวันแม่ประวานนี่แหละเวลากลับไปบ้านที่ยโสธรก็จะได้ไปลงไร่ลงนาเนาะไปดำนาไปตรวจแปลงนาข้าวอะไรนะก็จะได้ทำให้ทุกคนเห็นด้วย ไม่เจาะจง เอาแบบนี้ดีกว่า รู้ละตกผลึกแล้วเมื่อคืน ทีแรกว่าเอ๊ะจะเอาดีทางด้านไหนดีวะ จะนำเสนอเรื่อง TikTok อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าเรื่องขายออนไลน์อย่างเดียวแต่เราก็ถนัดทั้งเรื่องการปลูกข้าวด้วยเนาะ แพ็คข้าวซิลข้าวเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปนะแม่ปานก็จะซิลข้าวให้ดูค่ะมาคัดแยกสิ่งเจือปนยังไงเนาะเราจะได้ลงรายละเอียดกันไปค่ะ รวมไปถึงการลดเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยดำนา1ไร่ใช้เมล็ดพันธุ์แค่2ขีดเป็นไปได้ยังไงเนาะแม่ประวานก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะเนาะ อร่อยทุกคน แม่ประวานมีแรงทำงานละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้ารอบหน้าถ้าไปอีกนะแม่ประวานจะเตรียม ข้าวต้มของแม่ประวานไปด้วยทีเนี้ย เมื่อเช้าแม่ประวานไม่คิดว่ามันจะนานไง แต่ว่าลืมไปว่ารอบนี้มันมีข้าว คนละ30 กิโลตั้งสองคนน่ะมันจะต้องแพ็คใส่กล่องอีกกล่องนึงมันก็ใหญ่เกินไปแม่วานก็ต้องผ่าอีกกล่องค่ะมันก็เลยช้านิดนึงนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆใน YouTube ขอบคุณเลย ขอบคุณท่าน อาจารย์เสกสรรขอบคุณคุณยายพรนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ ที่แม่ปวานได้เข้าไปเรียนรู้นะช่วงที่ ท่านเหล่านี้ได้ไลฟ์สดเนาะก็ได้รับคำแนะนำแบบว่าด้วยความเมตตาเนี่ยนะว่าถ้าเราจะมาสร้างตัวตนใน YouTube เราจะต้อง ทำแบบไหนยังไงเนาะแม่ประวานก็มีแรงฮึดที่จะทำช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวกินข้าวไข่เจียวกันก่อนแล้วก็ทำงานกันต่อก่อนนะจ๊ะเนาะเราเจอกัน EP หน้าจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย